สวัสดีค่ะ อันนี้ไหว้แบบติดหน้ากากนิดนึงนะคะ ก็ต้องถือว่าห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับการเดินช้อปปิ้งกับ PPSOCIETY ซึ่งตอนนี้พี่ขวัญก็คิดว่าเข้าสู่บรรยากาศของซัมเมอร์แล้วเนี่ยนะคะ พี่ขวัญก็เลยชวนน้องชายพี่ขวัญคนหนึ่งมาค่ะ ถ้าจะพูดเรื่องแฟชั่น ถ้าจะพูดเรื่องความสดใส สีสัน สนุกสนาน พี่ขวัญนึกถึงน้องคนนี้คนแรกเลยล่ะค่ะ ขอเชิญต้อนรับจูเนียร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สบายัดีนะคะ
บ สบายดีครับพี่
อ่ะสวัสดีนิดนึง
สวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะ
เมื่อกี้บอกถึงความสดใสนี่ผมยิ้มมาเลย
เพิ่งพูดเลยว่า สดใสยิ้มมาเลยพอมันเข้า spring summer แล้วอะไรอะไรมันดูแบบว่าสดใสไปหมดเลย
ถูกต้องครับ
นะคะนี่ไหนๆจูเนียร์ก็มาช้อปปิ้งเป็นเพื่อนพี่ขวัญแล้ววันนี้นะคะ
ครับ
พี่ขวัญคิดว่าน่าจะต้องมีคอนเซปต์ในการเดินนิดหน่อย ปีนี้ปีเสือใช่ไหมคะพี่ขวัญก็ขอเล่นเป็นคอนเซปต์สอเสือแล้วกัน
ครับ
มันก็จะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับแฟชั่นด้วยและสอเสือด้วยให้จูเนียร์คิดเลย
ครับ อืม street
โอ้โห
แน่
ถูกใจพี่
street spring summer ครับ
เห็นอย่างนี้นี่จริงๆสาย street เหมือนกัน อืม
high fashion กับ street
อืม
Off-White
แน่นอนที่สุดเลยค่ะ
ครับ
ไปเจอกันที่ Off-White เลยค่ะ
ครับไปฮะ ไปดูกันดีกว่าครับพี่
ค่ะได้ค่ะ
เสื้อผ้านี่อ่ะเงี้ย พี่สู่ขวัญเนี่ยผมใส่เงี้ยอ่ะ
พี่ว่าใช่ อุ๊ย พี่ยังลืมบอกไปว่า
<laughs> ครับ
นอกจากที่เราจะมาเที่ยวร้านแต่ละร้าน
ครับ
ในคอนเซปต์สอเสือแล้ว พี่ยังมีเกมอีกหนึ่งเกม
อุ๊ย
พี่ถือว่าอันเนี้ยใช่แล้วน้องถือไว้ให้มั่น
ครับ
น้องถือไว้ให้มั่น
<laughs> ผมใส่ผมใส่นี่เหรอตัวเดียว
พี่จะบอกว่าเมื่อเราเข้าในแต่ละร้านเนี่ย เราเข้าร้านไหนพี่จะให้เวลาหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
ในการ mix and match อะไรก็ได้ในร้าน
ตอนนี้คือตามองแล้วยังยังไม่จับเวลาใช่ไหม
นี่ไง ไปเจอเราหนึ่งไปแล้วลูกไปแล้วลูก
นี่ตัวตัวนี้เหรอ
เออ
เอวลอยช่วงนี้มีพุงนะ
เอ้ยเป็นไรเปล่าไม่เป็นไร
มา เนี่ยเหมือนจับวางเลยนะ เลือกแล้วทรงพาราชูทครับกางเกงนี่เลยครับ แล้วเอาให้เข้าลุคด้วยกันก็คือใส่ hoodie ตัวนี้ละกันนะครับ ข้างในก็ง่ายๆตัวนี้เลยครับมินิมอลนะครับ แล้วก็ลายโรแอคก็จะมีเป็นแบบ paint แบบเหมือนระบายน้ำอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ดีมากๆนะเอ่อรองเท้ารองเท้าสามสิบวิ โอ้โห นี่ไปเร่ง speed คลิปเอา <laughs> สามสิบวิ นี่ครับ นี่เลยรองเท้านะครับผม รุ่น โอ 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 ครับผม หรือว่า Out of Office นั่นเองนะครับผม ขอแถวหน่อยนะครับ อันนี้คอลเลคชันล่าสุดนะครับ ใส่สบาย ใส่เท่นะครับ อ่ะ หมดเวลาบอกตัวเอง คัดตัวเองด้วย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันครับ เดี๋ยวมาให้ดู
ได้ข่าวเขาให้หนึ่งนาที เลือกไปห้านาที <laughs> ต้องมาดูคุณพี่นะคะ ถ้าจะข้ามรุ่นจิตนี่เนี่ยไม่ได้ เพราะถือว่านี่คือ iconic bag ของ Off-White นะคะ อันเนี้ยทำเป็นหัวเราะเยาะแม่ใส่ให้ดู เมื่อเราโอเคกับสาย street ในวันนี้แล้วนะคะ
ครับ
เราจะไปสอต่อไป
สอต่อไป
สอต่อไปขอพี่เลือกได้ไหม street น้องเลือกไปแล้ว
ได้ครับ
สอต่อไปขอพี่ยังไม่บอกดีกว่าค่ะ ตามไปดูเลยดีกว่า ไปลูกฟรีหมดหนี้แม่เลี้ยง
ไปครับ ครับผมอุ้ย
อืมมา
ทีมงานทีมสุพรรณบอกแล้วนะฟรี
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เราจะมาดูคอลเลกชันใหม่ๆของ Givenchy เลยไปเลย
ไปครับ
ค่ะ แนะนำก่อนเลยดีกว่าค่ะ พี่ขวัญเนี่ยจะแนะนำสิ่งที่ใหม่ที่สุดในร้านนี้เลยก็คือกระเป๋าใบนี้เนี่ยนะคะ มันเหมาะกับซัมเมอร์มาก ชื่อของมันก็คือ Mini G Tote ขวัญว่าน่าสนใจมาก แล้วก็ match กับชุดต่างๆ ที่เข้ากับซัมเมอร์ค่อนข้างง่าย เราแนะนำสิ่งที่ใหม่ที่สุดแล้ว เราก็จะแนะนำสิ่งที่คลาสสิกที่สุดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เรียกว่า Antigona Lock นะคะ หลายๆ คนที่เป็นแฟนคลับของ Givenchy คงจะคุ้นกันดีอยู่แล้ว อันนี้ก็น่ารักเหมาะสมกับซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันค่ะ
แอบไปเห็นของพี่สู่ขวัญแล้วนะครับ อื้อหือเด็ดนะครับ แต่ของเรานี่ก็ไม่แพ้กันนะครับ ตามมาครับ บอกเลยนะครับว่าเวลาเราทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นนะครับ เราจะต้องมีเงิน <laughs> อย่างแรกเลย แต่ว่านี้จะมาแนะนำนะครับ เป็นของที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับผู้ชายเราๆนะครับผมนั่นก็คือรองเท้ามีสองรุ่นนะ อันนี้คือรุ่นจิ๊บวันนะครับผมก็เป็นรุ่นที่ล่าสุดเลยนะครับที่ collab กับศิลปินนะครับ อีกรุ่นหนึ่งครับนี่ก็เป็น City Court รุ่นนี้เนี่ยก็เป็น โฟร์ จี นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ collab กับศิลปินเหมือนกันนะครับ ก็ใส่ง่ายๆ casual ครับผมอันนี้นะฮะ แล้วก็หมวกนะครับ มีกระเป๋า มีหมวก หมวกเนี่ยสีล่าสุดครับผมของ Spring Summer ครับ เป็นสี Fuo Yellow นะครับผม ก็ถ้าเกิดซื้อหมวกแล้วนะครับ รองเท้าแตะนะครับ ก็ต้องซื้อไปด้วย <laughs> เพราะว่าสีมันเข้ากันเห็นไหม เออ นะครับผมต้องบอกว่าเท่ไม่ไหวครับ
น้องที่สุดๆจริงๆนะ
มันต้องแบบมาแบบคูลๆของจีวองชี่นะฮะ
นี่ไม่ ไม่อยากจะบอกว่าจูเนียร์เป็นคนที่ใส่ทุกลุคน่ารักหมดเนาะตั้งแต่ Off-White มาแล้วอะ
คือ จากเท่ไปเป็นน่ารักซะแล้ว
อยากเห็นน่ารักกว่านี้ทำไงดี
<laughs> แต่ก็ ต้องไปที่สอต่อไปครับ
โอ้โห
อันนี้น่ารักแน่นอน
ไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปครับ วันนี้เข้าธีมสุดท้ายของเราครับ
อ๋อใช่
สอสบาย
ใช่ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสบายๆในร้านโลเอเว่กันค่ะ
ครับ
นี่เราก็หยุดอยู่ที่แผนกกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะ โดยเฉพาะเลยจะเป็นรุ่นพัสโซแต่ว่า shape เขาจะเปลี่ยนไปก็จะเป็นแนวแบบนี้นะคะ น้ำหนักเบา แล้วก็น่ารักมาก นี่จริงๆต้องเดินผ่านไปให้ถึง section เสื้อผ้าด้านหลังแล้วนะคะ แต่ว่ามาติดเอาตรง Goyard รุ่นใหม่ต้อนรับซัมเมอร์นี่แหละค่ะ แต่ว่าสำหรับซัมเมอร์นี้ก็เปลี่ยนมาเป็นลาย anagram แล้วก็เป็นผ้าจักาดแบบนี้นี่แหละค่ะอีกใบหนึ่งเนี่ยเป็นใบที่ขวัญชอบมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็จนถึงตอนนี้พี่ขวัญรู้สึกว่ามันดันเข้ากับช่วงซัมเมอร์เนี้ยพอดีเลยก็คือ เป็น Anagram Tote พี่ขวัญว่ามันแต่งตัวได้ง่ายมากเลยอะใช้เวลานานพอสมควรนะคะ กับร้านเล็กๆ กว่าที่เราจะเดินผ่านทุกอย่างมาจนถึง section เสื้อผ้าของเขา อุ๊ย อันนี้ก็น่ารัก summer ไม่ summer ไม่รู้แต่ชอบเลยละค่ะอันเนี้ยน่ารักรองเท้าแบบ sandal ก็น่ารัก ดู ดู
One hour challenge เปลี่ยนจากหนึ่งนาทีมาเป็นหนึ่งชั่วโมง ของสวยมากครับตามมานี่เร็วมาเขาเรียกว่าคงคอนเซปต์เดิมกับ Anagram นะครับผมที่เป็นลายของ Loewe ตรงนี้นะโอ้ยอยากได้ไปหมดเลยเอาเลยไหมนี่เลยไหมนี่เลยนะอันนี้เสียตังค์เองแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ครับไปเฮ้ยสะดุดตามากนี่สีสันสดใสน่ารักมากครับสีแบบโดนมากไป
เป็นไงบ้างคะลุคนี้
สุดยอดเลยครับ
สีดำใครว่า summer ไม่ได้
อ่า
เราต้องพิสูจน์ รองเท้าขนาดนี้กระเป๋าหน้าตาแบบนี้ summer แน่นอน
สวยมากครับผม
ทางนี้บ้างคะคุณ
รองเท้านะครับโอ้โหสีนะครับเดินอยู่ปากซอยก็ยังเห็นนะผมสีสวยมากนะ
สู้กระเป๋าคุณไม่ได้ค่ะ
<laughs> กระเป๋านี้แบบเรียกนะตะโกนกลับด้วย
กลับด้วย
<laughs> กลับด้วย
ต้องกลับไหมคะ
ต้องกลับครับ
กลับวันนี้เลยไหมคะ
เอ่อจริงๆก็อยากจะกลับวันนี้นะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง อยู่กับพี่ ตามมานี่ลูก
อุ้ยโอ้โหแม่พระขอบคุณครับ
อ่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
หมดนี่ของคุณจูนะคะแล้วก็หมดนี่ของพี่ขวัญเอง
ครับผม
มี Membership หรือยัง
โอ้ยส่วนตัว
ยังยังเขายังไม่มีแต่ว่าพี่ขวัญน่ะมีแล้ว เดี๋ยวใส่ยอดที่คุณจูเนียร์ซื้อเดี๋ยวจูเนียร์เขาจ่ายตังค์ของเขาเองนะคะแต่ว่ายอดของเขาเข้าบัญชี
ครับ ครับ
Account พี่ขวัญค่ะ ทราบกันหรือยังคะว่าถ้าคุณเป็น Membership ของ พี พี Group Thailand จากนี้สามารถที่จะสะสมยอดซื้อได้ และแน่นอนค่ะ เมื่อยอดซื้อของคุณขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะมีสิ่งพิเศษมอบให้คุณด้วยค่ะ
วันนี้ก็เต็มอิ่มนะครับบอกเลยแต่เอ๊ะพี่สู่ขวัญครับ
ค่ะ
จะไม่แวะ pop-up ตรงนี้ก็ไม่ได้ร้านนี้ครับ
คือพี่เห็นน้องแต่งมาขนาดเนี้ย เชิญน้องนำคุณพี่ไปเลยค่ะ
เชิญมาครับ
<laughs>
กับเมซงคิตสึเนะครับผมอันนี้นี่เหมาะกับผมมากเวลาเขา
ค่ะ
X กับคอลเลคชันอะไรก็ตามแต่ครับ
ค่ะ
หมดอย่างรวดเร็ว
ถูกต้อง เวลาของลงเนี่ยอยากจะบอกจริงๆเวลาเวลาพี่ลง
ถูกต้องครับ
ไอ จี พี่บอกว่าต้องรีบ คือรีบจริงๆ
ใช่
เพราะรู้ว่ามันหมดคือหมดจริงๆอ่ะ
แนะแนะนำให้มี ไลน์ Official ของ
เออเออ
พี พี Group เอาไว้
ถูกต้อง
จริงๆอยากให้มีเอาไว้นะครับจะได้อัปเดตได้นะครับ
จริง จองไว้ก่อน จองไว้ก่อนจองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
จองจองจองไว้แล้วก็มาดูหน้าร้านมา fitting เอาเองแล้วก็จะมีแบบพวกคอลเลคชันที่เป็นแบบ
ค่ะ
seasonal อย่างตอนนี้ก็จะมีสีสันแบบสดใสมากสีเหลืองสีเขียวอะไรเงี้ยผมแล้วก็จะมีคิซึเนะแคมป์
ค่ะ อืม ค่ะ
แคมปิ้งตอนนี้มาแรง
ใช่ แรงมาก
มีแคมป์ด้วยนะครับผม
accessory ต้องพร้อมอืมด้วยนี่
ใช่ครับหิวน้ำไหมครับ
นี่ก็เราก็เดินกันมาหลายร้านแล้วนะจ๊ะ
ใช่ครับมาครับเดี๋ยวผมเลี้ยงกาแฟครับมาเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ชอบเป็นแบบยังไงครับ แบบเปรี้ยวๆไหมครับ หรือว่าอยากกินเป็นกาแฟสดสดชื่นสดชื่นนะฮะไอ
เอาสดชื่นนี่เหนื่อยไงคะ
rose yuzu ครับผม
เอาเลยค่ะ
อันนี้คือ seasonal ของเดือนนี้เลย
เอาเอาเอา
เอานี้หนึ่งแก้วครับอ่าผมชอบทานกาแฟ create มาได้เลยครับ นี่ครับเครื่องดื่มเรามาแล้วนะครับสีสันน่ารักนะครับอ่าชนหน่อยครับ
อืมได้แล้วอาชนสักนิดหนึ่งนิดหนึ่งค่ะ เหมาะกับ
อ่า
summer มากเลยนะคะ
ถูกต้องครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเองนะครับวันนี้
อุ๊ยจริงเหรอเกรงใจอะ
แม่ผมเป็น member อยู่พี่
อ๋อค่ะ
member นะครับผมก็คือซื้อ สอง แก้วขึ้นไปลด สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมอยากเป็น
ค่ะ
member ทำไงครับ
นั่นสิทำไงอะคะ
เปิดไลน์ขึ้นมาครับ add Line Official ของ
ค่ะ
PP Group Thailand นะครับผมก็ไป
ค่ะ
Register แล้วก็ที่ที่
อืม
list menu นะครับ Register ให้ครบนะครับผมแล้วก็จะมีการสะสมแต้ม ถ้าเกิดว่าใครจะมาซื้อเครื่องดื่มแบบเนี้ยแบบเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แค่เอามาโชว์หน้าร้านว่าเป็น member
โชว์ว่าดิฉันเป็น member ของคุณแล้ว
ถูกต้องครับ ก็จะลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
ขอเวลาอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเห็นจูเนียร์แวะ Kitsuné พี่ก็เลยแบบว่าพี่ขอแวะ Tory Burch ได้หรือเปล่า แต่ที่พี่ขวัญอยากจะมาวันนี้เพราะว่านี่คือรุ่นใหม่เขาเรียกว่า
ครับ
Moon Bag คือมันกลมๆ
อืม
คือมันสามารถแต่ว่า cross body ได้
ใส่นะผมผมเดี๋ยวผมใส่ให้ครับ
น่ารักอ่ะ
เผื่อจะแบบ
ดูแลดีอ่ะ
เฮ้ยผมเป็นอะ เอส เอ ของแบรนด์นี้ครับผม
แฟนใครเนี่ย น่ารักจังเลยอ่ะ
เอ๊ ครับผมนี่แหละครับก็ดูแลเขาไปอย่างงี้แล้วเนียนๆไป
เอ้ย <laughs> เนี่ยค่ะ
<laughs>
Moon Bag ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ช้อปปิ้งกันมาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ
ครับ
เนาะแล้วก็หลากหลายสไตล์ ใครที่สนใจนะคะ จะมาดูมาเดินเล่นที่พารากอนมาดูตามช็อปต่างๆของ พี พี ก็ได้ หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะออกจากบ้านนะคะ ก็ไปช้อปปิ้งได้ทาง พี พี Group ออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ใช่ครับผมหรือว่าอย่าลืมเป็น
ค่ะ
member ครับเราจะย้ำอยู่เสมอใช่ไหมครับพี่สุขวัญครับ
ใช่ตอนนี้ พี่ขวัญว่าหยิบโทรศัพท์มาเลยดีกว่า
ใช่ครับผม add ไลน์นะครับผม PP Group Thailand นะครับผมแล้วก็ไปอ่าไปที่เมนูนะครับผม Rich Menu แล้วก็สมัคร Register เอาไว้นะครับเผื่อเราเป็น Member ส่วนลดแล้วก็สิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ อย่างนั้นวันนี้ลาไปก่อนเนอะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่สุขวัญครับ
ขอบคุณจูเนียร์ด้วยค่ะขอบคุณ ถึง Tory Burch เนี่ยเราจะไม่พูดถึงรุ่น Eleanor ไม่ได้นะคะ เพราะถือว่าเป็นรุ่นขายดีของเขาเลย แล้วก็ด้วย feeling ที่มันดีตั้งแต่เราเดินเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบ Summer Casual ไปเที่ยว Weekend อะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Eleanor เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ดูแบบ sophisticate ขึ้นหรูหราขึ้นนะคะ ก็ถือว่าครบนะคะ ตั้งแต่แบบสบายๆ ไปจนหรูหรา lady เลยล่ะค่ะ